ญาติของผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลแพร่ต้องออกจากอาคารผู้ป่วยไมตรีประชาค่ะหลังจากพบกลุ่มควันพุ่งออกมาจากหน้าต่างชั้นสองห้องดังกล่าวเนี่ยเป็นห้องพักของพยาบาลแล้วก็เป็นห้องเก็บเอกสารทางโรงพยาบาลต้องระดมกำลังพยาบาลผู้ช่วยพยาบาลแล้วก็หน่วยกู้ภัยเข้าช่วยเหลือผู้ป่วยที่ได้รับผลกระทบจากกลุ่มควันออกมาจากนอกอาคารอย่างเร่งด่วน นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ต้องระดมถังออกซิเจนเข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วยค่ะบรรยากาศเนี่ยเป็นไปด้วยความโกลาหลเนื่องจากจะต้องนำผู้ป่วยออกจากอาคารแล้วก็ต้องนำกำลังพลรวมทั้งท่อส่งน้ำจากรถดับเพลิงขึ้นไปบนอาคารพร้อมๆกัน จนกระทั่งผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะเจ้าหน้าที่จึงสามารถเคลื่อนย้ายผู้ป่วยทั้งหมดออกจากอาคารได้จำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบสี่คนโดยใช้อาคารแล้วก็ตึกต่างๆที่ไม่ได้รับผลกระทบในการดูแลรักษาเบื้องต้นไม่มีรายงานนะคะว่ามีผู้ที่ได้รับอันตรายหรือว่าได้รับบาดเจ็บจากเหตุไฟไหม้ดังกล่าวค่ะ
เพลิงลุกลามชั้นสองตึกไมตรีประชานะครับ ก็อยู่ในห้อง น่าจะเป็นห้องพักผ่อนหรือห้องเก็บของ ของของตึกชั้นสอง นะครับ ก็เบื้องต้นเข้าไปก็ไปเจอ ไฟและกลุ่มควันนะครับ ก็ได้ทำการระบายควันแล้วก็ดับไฟเบื้องต้น นะแล้วก็เราเอาทีมเข้ามาช่วยกันดับ เชื้อไฟที่มันยังไม่มอด
นายกเทศมนตรีเมืองแพร่ก็บอกนะคะว่าเหตุไฟไหม้ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นที่ห้องเก็บเอกสารค่ะแล้วก็เป็นห้องพักพยาบาลคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรเพราะขณะเกิดเหตุยังมีเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะปฏิบัติงานอยู่ในห้องหลังจากนั้นก็เกิดกลุ่มควันเจ้าหน้าที่จึงช่วยกันเร่งอพยพผู้ป่วยออกจากพื้นที่ให้เร็วที่สุดเพราะมีผู้ป่วยรักษาตัวอยู่ แต่ละชั้นเนี่ยค่ะหลายคนแต่เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือผู้ป่วยออกจากพื้นที่ได้ครบทุกคนปลอดภัยดีทั้งผู้ป่วยแล้วก็ญาติที่มาเฝ้าด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็เพลิงสงบเรียบร้อยนะครับ ถือว่าเป็นการผจญเพลิงนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ในการดับเพลิงในครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่าทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ดับเพลิงเทศบาลเมืองแพร่และใกล้เคียงนะครับ ที่มาร่วมกันในการดับเพลิงครั้งนี้นะครับ ส่วนผู้ป่วยนะครับที่อยู่ตามห้องนะครับฉุกเฉินต่างๆนะครับ ตอนนี้ทาง เจ้าหน้าที่นะครับได้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชั้นสองชั้นสามนะครับ เอาไปไว้ยังตึกอื่นนะครับ ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ ถือว่าไม่มีผู้ใดเสียชีวิตนะครับ ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองแพร่ก็เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุจุดที่มีเพลิงนะคะแล้วก็ความเสียหายที่อยู่ที่ระบบไฟแล้วก็ระบบประปาซึ่งอยู่ที่ชั้นสองนอกจากนี้ยังพบเครื่องมือแพทย์แล้วก็เตียงผู้ป่วยกระจัดกระจายอยู่ภายในห้องจึงปิดการใช้งานอาคารชั้นสองชั่วคราวค่ะส่วนชั้นหนึ่งชั้นสามชั้นสี่และชั้นห้าเปิดใช้งานได้ตามปกติรวมถึงระบบลิฟท์ที่กลับมาเปิดให้บริการได้ตามเดิมนะคะสาเหตุของไฟไหม้เจ้าหน้าที่บอกว่าจะต้องตรวจหาหลักฐานภายในชั้นสองต่อไปค่ะ
และล่าสุดเนี่ยครับสามทุ่มครึ่งที่ผ่านมาโรงพยาบาลแพร่ได้ออกแถลงการนะครับยืนยันว่าในวันนี้ก็คือ สิบสาม มกราคมโรงพยาบาลจะเปิดให้บริการตามปกติทุกหน่วยงานทุกแผนกครับทั้งห้องอุบัติเหตุฉุกเฉินแผนกผู้ป่วยนอกแผนกผู้ป่วยในยกเว้นตึกศัลยกรรมขอให้ผู้ป่วยที่มีนัดหมายสามารถเดินทางไปเข้ารับบริการได้ตามปกตินะครับ
ครับ